พี่อมศักดิ์ช่วยด้วย
โอ้อาย
ไม่เป็นไร พี่มาช่วยแล้ว
นี่
ไม่เป็นไรจริงโอ้โหวันนี้ตัวหอมมากเลยเนาะ
เจ็บ
โอ้โห
น้องสาวพี่
กูว่าพี่น้องคู่นี้แม่งแปลกๆว่ะ
ทำไมต้น
คู่น้องคู่นี้มันรักกันเกินพี่เกินน้องแล้วกูว่า
พี่อมศักดิ์ฉันเจ็บไปหมดทั้งตัวเลยอ่
เจ็บตรงไหน
โอ้ย
ะ
หนูสมศรีเจ็บตรงไหนอะ
ไม่ช่วยด้วยนะ ลุงเสืออะไม่ฟังอะไรเลยอ่ะแล้วพอเจอปุ๊บเราก็เตะเราก็เตะเลยอ่ะ
อ๋อ โอ้โห ถ้าเรื่องมันเป็นแบบนี้นะพี่ขอหอมพุงสักทีได้
เฮ้ย
โอ้โห พี่นะพี่
ไอ้ มึงพี่น้องกันแน่ใช่ไหมน้องก็ไม่เว้น
เป็นพี่น้องกัน
เอ้าแล้วรักแบบพี่แบบน้องไม่ได้ไง
รักได้จ้า
รักได้แต่กูไม่เคยเห็นพี่คนไหนขอหอมพุงน้องอะไม่มี
มันเจ็บไปหมด
โอ้ยเป่าเป่าที่เป่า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 ดิเป่าเป่าเป่าคาถาดีเพื่อน
เป่าให้หน่อยได้ไหม หายเลย
โอ้ยกูว่าแต่งว่าปีนี่
เจ้าเจ็บ ตรงนี้ไหมเจ็บตรงนี้ด้วยไหม
ยังไม่เจ็บตรงนี้ พี่อมศักดิ์ช่วยด้วย
โอ้อาย
ไม่เป็นไร พี่มาช่วยแล้ว
นี่
ไม่เป็นไรจริงโอ้โหวันนี้ตัวหอมมากเลยเนาะ
เจ็บ
โอ้โห
น้องสาวพี่
กูว่าพี่น้องคู่นี้แม่งแปลกๆว่ะ
ทำไมต้น
คู่น้องคู่นี้มันรักกันเกินพี่เกินน้องแล้วกูว่า
พี่อมศักดิ์ฉันเจ็บไปหมดทั้งตัวเลยอ่
เจ็บตรงไหน
โอ้ย
ะ
หนูสมศรีเจ็บตรงไหนอะ
ไม่ช่วยด้วยนะ ลุงเสืออะไม่ฟังอะไรเลยอ่ะแล้วพอเจอปุ๊บเราก็เตะเราก็เตะเลยอ่ะ
อ๋อ โอ้โห ถ้าเรื่องมันเป็นแบบนี้นะพี่ขอหอมพุงสักทีได้
เฮ้ย
โอ้โห พี่นะพี่
ไอ้ มึงพี่น้องกันแน่ใช่ไหมน้องก็ไม่เว้น
เป็นพี่น้องกัน
เอ้าแล้วรักแบบพี่แบบน้องไม่ได้ไง
รักได้จ้า
รักได้แต่กูไม่เคยเห็นพี่คนไหนขอหอมพุงน้องอะไม่มี
มันเจ็บไปหมด
โอ้ยเป่าเป่าที่เป่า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 ดิเป่าเป่าเป่าคาถาดีเพื่อน
เป่าให้หน่อยได้ไหม หายเลย
โอ้ยกูว่าแต่งว่าปีนี่
เจ้าเจ็บ ตรงนี้ไหมเจ็บตรงนี้ด้วยไหม
ยังไม่เจ็บตรงนี้ พี่อมศักดิ์ช่วยด้วย
โอ้อาย
ไม่เป็นไร พี่มาช่วยแล้ว
นี่
ไม่เป็นไรจริงโอ้โหวันนี้ตัวหอมมากเลยเนาะ
เจ็บ
โอ้โห
น้องสาวพี่
กูว่าพี่น้องคู่นี้แม่งแปลกๆว่ะ
ทำไมต้น
คู่น้องคู่นี้มันรักกันเกินพี่เกินน้องแล้วกูว่า
พี่อมศักดิ์ฉันเจ็บไปหมดทั้งตัวเลยอ่
เจ็บตรงไหน
โอ้ย
ะ
หนูสมศรีเจ็บตรงไหนอะ
ไม่ช่วยด้วยนะ ลุงเสืออะไม่ฟังอะไรเลยอ่ะแล้วพอเจอปุ๊บเราก็เตะเราก็เตะเลยอ่ะ
อ๋อ โอ้โห ถ้าเรื่องมันเป็นแบบนี้นะพี่ขอหอมพุงสักทีได้
เฮ้ย
โอ้โห พี่นะพี่
ไอ้ มึงพี่น้องกันแน่ใช่ไหมน้องก็ไม่เว้น
เป็นพี่น้องกัน
เอ้าแล้วรักแบบพี่แบบน้องไม่ได้ไง
รักได้จ้า
รักได้แต่กูไม่เคยเห็นพี่คนไหนขอหอมพุงน้องอะไม่มี
มันเจ็บไปหมด
โอ้ยเป่าเป่าที่เป่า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 ดิเป่าเป่าเป่าคาถาดีเพื่อน
เป่าให้หน่อยได้ไหม หายเลย
โอ้ยกูว่าแต่งว่าปีนี่
เจ้าเจ็บ ตรงนี้ไหมเจ็บตรงนี้ด้วยไหม
ยังไม่เจ็บตรงนี้